สวัสดีค่ะวันนี้ปองจะมาแชร์3เทคนิคพูดยังไงให้ปังนะคะเอาไปใช้ได้แน่นอนจะเป็นงานพิธีกรงานภากเสียงพรีเซนต์งานขายลูกค้า ได้หมดเลยค่ะรับประกันนะคะมาดูเทคนิคแรกกันก่อนดีกว่าค่ะสําหรับใครที่อยากพูดให้ปังนะสิ่งที่สําคัญที่สุดในบรรดา3เทคนิคนี้ทั้งหมดนั่นก็คือคุณจะต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองพูดก่อนสมมุติว่าวันนี้คุณเป็นเซลล์ขาย iPhone คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่า iPhone หรือว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นี่มันมีฟังก์ชันอะไรสมมุติจะไปพรีเซนต์งาน ให้อาจารย์ฟังก็ต้องเข้าใจก่อนว่ารายงานที่เราทำมาเนี่ยมันคืออะไรลองเอาไปปรับดูนะเข้าใจในสิ่งที่จะพูดก่อนอย่างดีนะคะวิธีการเข้าใจเนี่ยมันไม่ยากก็คือการทำการบ้านเยอะๆหรือถ้ามันเป็นอะไรที่เราทำมาเองอยู่แล้วเป็นโปรดักที่เราขายอยู่แล้วเราเข้าใจมันอยู่แล้วแหละไม่ยากค่ะทำการบ้านเยอะๆก็พออย่างที่2ค่ะเทคนิคที่2นั่นก็คือการใช้น้ําเสียงเวลาที่เราพูดค่ะเวลาที่เราพูดใสไ่ไมหรือแม้กระทั่งพูดไม่ใส่ไม้น้ําเสียงมีผลมากๆเดี๋ยวปองจะมาลองยก ตัวอย่างให้ฟังค่ะสมมุติว่าวันนี้ค่ะปองจะทําจะพาทุกท่านเข้าสู่งานคอนเสิร์ตแล้วปองใช้น้ําเสียงแบบงานทางการลองดูนะสวัสดีค่ะตอนรับทุกท่กทานเข้าสู่งานคอนเสิร์ตของวงสลอปนัชชินนะคะวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ทุกๆท่ทานจะได้มาสนุกกันในคอนเสิร์ตกระโดดให้มันนะคะสนุกให้มันค่ะสนุกไหมคะ ไม่สนุกใช่ไหมแต่ถ้างานน้ําเสียงแบบเมื่อกี้นี้ค่ะไปอยู่ในการทางการเป็นน้ําเสียงโมโนโทนเหมาะกับงานทางการเนาะนะคะหรือแม้กระทั่งเหมาะกับงานที่เป็นวิชาการแต่ถ้าเราจะพิจารงานหรือว่าขายของปิงปองแนะนําให้ค่ะว่าเราเนี่ยควรเลือกใช้เสียงที่มีไดนามิกสูงต่ําเพราะจะทําให้คนฟังเนี่ยเขาเกิดความสนใจมากขึ้นเช่นสมมุติว่าปองจะมาขายโทรศัพท์มือถือ iPhone ค่ะปองอยากจะบอกว่า โทรศัพท์มือถือ i iPhone นมันดีมากเลยนะโดยเฉพาะ iPhone 13 Pro ถ่ายรูปสวยมากๆทุกคนอยากจะให้ลองดูกันกับทุกคน iPhone 13 Pro ถ่ายรูปสวยมากเลยนะอยากจะให้มาลองถ่ายดูมาลองใช้ดูทุกคนเห็นไหมนี่ปัองก็ยังติดนะใส่ไดนามิกเรว่าเป็นอาชีพไปแล้วว่งาเป็นพิธีกรน,นะคะก็ลองดูตัวน้ำเสียงเนี่ยมีผลและ ข้อดีคือน้ำเสียงตรงนี้ฝึกกันได้ค่ะนะคะฝึกด้วยการอัดวิดีโอเนี่ยแหละค่ะตั้งกล้องอัดวิดีโอฝึกกันได้นะและอย่างที่3ค่ะเวลาเราพูดเราจะต้องใช้นอกจากความเข้าใจแล้วน้ำเสียงแล้วค่ะเราจะต้องมีบอดี้ลังเกจค่ะทุกคนใช้ร่างกายในการพูดมีการบอกว่ามันสําคัญนะใช้ภาษากายในการสื่อสารค่ะคนก็จะสัมผัสแล้วก็เข้าถึงได้มากกว่า อันนี้ปองแนะนําเป็นเทคนิคให้เลยนะคะสมมติว่าถ้าปองพูดอย่างเดียวแล้วปองพีเศ์แล้วปองก็งงงงงง,ง,งแล้วแบไอโฟนมันดีมากเลยนะคะวันนี้เราจะมาขายไอโฟนกันค่ะใครที่สนใจก็เดี๋ยวเอฟมาได้เลยนะคะกับสมมติว่าทลายอยู่แล้วก็บอกไอโฟนมันดีมากเลยทุกคนลองเอฟมานะปองจะบอกว่านี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษคะ่ะทุกคนมาดูกันได้